อิติปิสทโสภัาวาอรหังสัมมาสัมพุทธว่าว่าวิชาจัลสัมปันโนสกตุเมมแล้ว <c oughs> สวัสดีครับทผูสชมผมแบกเอคือวันนี้ผมจะมาอัดคลิปคือมีหลายคนถามมีหลายคนถามหลายแห่งขนาดโดยเฉพาะเอฟซี FC ทางฝั่งลาวถามผมมาหลายว่าเฮ้ยทำไมทีมงานลูกเขยแสยมองจึงมาไทยได้เพราะว่าปกติเขาไม่ได้เปิดประเทศเ้ยทำไมมาได้มาทัวร์คอนเสิร์ตได้ทำไมมาขับมาได้ วันนี้คลิปนี้มีคําตอบผมก็เลยจะมาบอกทุกคนสาเหตุที่พวกผมามาได้มันต้องเตรียมอีหยังเน่แล้วมันต้องใช้เงินหลายปันได้คนทั่วไปก็สามารถมาได้นะคนคนทั่วไปก็สามารถมาได้บ่จะเป็นต้องอเป็นนักร้องหรือว่าอะไรถ้ามีเวียก,ก็สามารถมาได้เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาบอกว่าวิธีมามันมาอยังไงหนึ่งนั้นท่านผู้ชมหนึ่งขั้นตอนแรกถ้าใครจะมาไทยหนึ่งต้องมีอ่ะ พาสปอร์ตพาสปอร์ตก็คืออ่านหนังสือเดินทางมีหนังสือเดินทางหลังจากนั้นคุณก็เอาหนังสือเดินทางไปแจ้งสถานทูตทําวีซามันต้องทําวีซามันจึงสามารถมาได้ถ้าคุณจะเอาพาสปอร์ตไปจ้าอยู่ในด่านมันมาไม่ได้เพราะว่าอ่าช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดเขาปิดประเทศมันมาบ่ได้คุณต้องเอาอ่าปึ้มเอกสารการเดินทางนี่ไปแจ้งถ่อสถานทูตว่าเฮ้ยคุณต้องการเดินมาไทย เดินทางมาไทยก็บอกกระบอกเขาว่าเออเฮาสีมาเห็ดหยังมาหยังบอกจุดประสงค์เข้าไปหรือว่าทุกคนสามารถมาเที่ยวก็ได้เนาะมาเดอะเบิร์อืมอจะเป็นต้องมาทัวร์คอนเสิร์ตรัวเราจะเป็นต้องแบบมาฮุหม้อนั่นนี่มาเที่ยวก็มาได้แต่บอกจุดประสงค์เข้าไปอันนี้อ่าพวกข่อยนี่บ่ได้แลนด์เองเนาะใส่อ่ามันมีคนที่หับแลนด์คนที่หับแลนด์เอกสารคนหนึ่งก็ใส่เงินประมาณสองหมื่นสองหมื่นกว่าสองหมื่นเสองหมื่นแปด สองหมื่นเจ็ดสอได้รวมๆก็คือ30,000บาท30,000บาทก็ตกเป็นเงินลาวประมาณอ่าสิบกว่าล้าน10กว่าล้านสามารถมาไทยได้เลยแล้วเขาเขาอ่าแล้วเขากา็ประมาณ2องสามมือเนาะสองสามมือหลังจากเอาเอกสารไปแจ้งสถานทูตเขาก็จะเหตุวีซ่าให้เขาหลังจากเหตุวีซ่าให้แล้วเขาก็ต้องทำการกวดโควิดก่อนนะท่านผู้ชมกวดโควิดฝั่งลาว จะทำการแหนดังฝั่งเราหลังจากแหนดังปุ๊บถ้าคุณติดโควิดคือคุณไม่สามารถมาได้ไม่สามารถมาได้ถ้าคุณไม่ติดคือคุณสามารถมาได้หลังจากปุ๊บเอกสารผ่านทุกอย่างอเอกสารผ่านทุกอย่างก็คือก็คืออ่ามันจะมีรถไปรับเพราะว่ามันจะมีอ่าเขาแลนเอกสารเนี่ยนะครับคนที่หับแลนอยู่ฝั่งเราเขาจะดิวงานกับอ่าห้องพัก ฝั่งไทยก็คือฝั่งน้องคายคืออ่ามันสามารถผ่านมาได้เฉพาะด่านเดียวก็คือด่านน้องคายด่านอื่นนี่ไม่าสามารถผ่านมาได้อมืมันผ่านเฉพาะด่านน้องคายหลังจากนั้นเนาะเอกสารแล้วปุ๊บแล้วก็บคนแหลนเอกสารนี่เขาจะดวกับโฮงแฮมที่เฮาจะไปผักหลังจากนํามาเฮาก็ไปจําเอกสารปกติปุบปับปุบปับแล้วก็มันจะมีโฮงแฮมมาหับไปกักตัวไปกักตัวเจ็ดวันนะท่านผู้ชมหลังจากกักตัวเจ็ดวันเสร็จมันก็จะมีอ่า หมอเขาจะมากวดแหน่ดังตลอดอืแล้วก็ค่ากักตัวห้องหนึ่งถ้าไปคนเดียวนี่คือจะแพงเลยถ้าไปหลายคนนี่จะโบแพงเพราะว่าค่ากักตัวห้องหนึ่งส0 0 0มบาทเจวันเจ็ดมื้อสามหมบาทมันจะรวมค่าอาหารค่าทุกอย่างในส0 0 0 0บาทในเจ็ดมื้อสามหมื่นบาทถ้าไพที่มาเล่านี่ตรงมีเงินส0 0 0มบาทเออถาา้าไพทีจะมาไทยนะ ต้องไปแลนเอกสารนั่นนี่ทุกอย่างแล้วก็มีค่ากักตุสามหมื่นบาทคือสามหมื่นบาทนี่มันรวมในตัวสองหมื่นหกอในสองหมื่นกว่าที่งเขาแลนเอกสารเป็นยังค่าห้องคือว่าอา้าวสามหมื่นค่าแลนเอกสารเพิ่มละสองหมื่นเพราะว่าค่าห้องนี่คนหนึ่งมันเสียอยู่หมื่นหาอืมในหมื่นหาคนหนึ่งตัวหมื่นหาสมมุติเราหามาผู้เดียวนี่นะ เขาต้องไปเสาห่องเขาต้องไปเสาห่องห้องหนึ่งมันสามารถกักตู้ได้สองคนเขาไปเสาห่องปุบห้องหนึ่งสามหมื่นชุบธนาามาผู้เดียวเขาต้องเสาห่องสามหมื่นอืมเพราะฉะนั้น้ามาสองคนเขาก็จะออกกันออกกันคนละหมื่นหามันก็เป็นสามหมื่นอืมคือค่ากักตู้สามหมื่นบาทค่ากักตู้สามหมื่นบาทค่าแลนด์เอกสารนี่สองหมื่นหกมันจะหักมันจะหักเอาในสองหมื่นทกนะมาจ่ายค่าห้องหมื่นหาอุ้ยแมงหัวไปบอกมากูแหงงว้ย ข้อหมายก็คือค่าแรนเอกซัสนะอ่ะเอาเอาเอา,าเฉลียส,สองหมื่นสองหมื่นแปดเอาค่าแรนเอกซัสนะสองหมื่นแปดสองหมื่นแปดนะค่ากักโต้จะหาหมื่นหาต่อคนหนึ่งต่อคนหนึ่งแต่ว่าสมมติว่าจะมาผู้เดียวจะก็จะได้ไปนอนรวมกับคนอื่นที่มากักโตคือกันเจ้าจะอยู่สองคนอยู่ในห้องะนะและออกกันคนละหมื่นหาเป็นสามหมื่นคือคอยมากับทีมงานเนาะคอยก็ออกกับทีมงานคนละหมื่นหามันก็เป็นสามหมื่น มมติว่าเจ้าอยากกักโตผู้้เดียวก็ได้แต่ว่าเจ้าต้องเสียสามหมื่นบาทให้ฮวงแฮมขากักโตหลังจากนั้นกักโตเสร็จปุ๊บเขาก็จะกวดโควิดอีกหอบหนึ่งกวดโควิดก่อนจะออกโรงแรมก่อนจะออกโรงแรมเขาก็จะกวดโควิดแง่ดังให้คุณหลังจากนั้นเอ้ยผลกวดออกมาวันหนึ่งคุณไม่ติดโควิดคุณก็สามารถใช้ชีวิตอยู่ประเทศไทยปกติ คือพวกผมนี้มานี่ทาวีซ่าอยู่ได้3เดือนอยู่ได้3เดือนถ้าใครจะมาไทยต้องเตรียมเงิน30,000บาท3 0ม0 0บาท3 0 0 0 0บาทแล้วก็มีค่าหลายอย่างกินอยากนั่นนี่ตามๆก็คือมีเงินเป็นแสนปกติมีงานแรกอยู่จังหวัดเลยแต่ว่าเขายกเลิกไปโควิดก็ต้องใช้เงินตัวเองไปตอนนี้แต่ละคนทีมงานก็ใช้เงินจะตก4ีห้าหมื่นแล้วงานก็ยังไม่มี ก็มีแล้วงานแรกอยู่กรุงเทพที่ผมไปเมื่อก่อนแต่ว่ามันไปสองคนมีผมกับนัดดาวไปสุพนาและทีเจมกูดก็ไม่ได้ไปต้องท่าติดตามนะท่านผู้ชมเพราะว่ามันจะมีงานอยู่อ่าไทยเดือนนี้ตอนนี้พวกผมก็ซ้อมซ้อมกันใหญ่เลยซ้อมกันแหงซ้อมใหญ่เพื่อจะทัวร์คอนเสิรต์ตน่าจะเดือนหน้าเดือนหน้าได้เห็นคอนเสิร์ตแน่นอนท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ก็พากันซ้อมแล้วซ้อมให้มันเก่งไงคือปกติอ่าทีมงานอยู่ฝั่งลาว เวลาไปทัวร์คอนเสิร์ตนี่เขาจะร้องใส่แบ็กกิ้งแท็กร้องแบบเสียงมันก็จะไม่มวนเวลามาไทยปุ๊บมันจะต่างมันจะทำการมีแบ็กอัพแบ็กอัพทาหน้าแบ็กอัพที่เขาจะร้องดนตรีสดให้เรามันก็จะต่างนี่แหละถ้าใครอยากรู้ว่าเฮ้ยมา,มา,ม,ามาไทยได้จังไดมีพาสร์มีพาสร,มสร์มีเงินสามหมื่นบาทก็สามารถมาได้ปกติเลย กักตัว7วันถ้าจะกลับนี่คือกักตัว2วันถ้าผมจะกลับลาวนี่คือกักตัว2วันกักตัว48ชั่วโมงผมก็สามารถไปเลาะอยู่ประเทศลาวปกติถ้าจะมาไทยนี่ก็กักตัว7 7วันนี่แหละถ้าใครอยากจะมาก็ต้องเตรียมเงินสามห0ื่นบาทกับพัสอร์มาได้ปกติถ้าคนไทยจะไปลาวนี่คือกักตัวแค่2วันนะท่านผู้ชมแต่ผมไม่รู้ว่าใครเอกสารฝั่งไทย ไปเล่านี้มันมันมันสัมไดอันนี้ก็จะมาตอบสําเนียงท่านผู้ชมคลิปนี้ก็จะสํานี้แหละเพราะว่ากําลังเดินทางมาจากกรุงเทพก็ไม่มีอย่างเห็ุคลิปนี้ก็จะจบไปเพียงสัมนียะท่านผู้ชมเจอกันคลิปหน้าเอาแบบเล่าแบบกระทัดหัดกระทันหันเลยเดี๋ยวเมื่ออื่นก็จะมีคลิปไปถ่ายกับซองดูฮีแล้วก็จะไปบุกทีมงานไทยบ้านโดยซีรีส์ก็ฝากติดตามนะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็มาหนังอาลิปสื่อเพราะว่าฝนมันตกบรรยากาศตรดีเหมาะสำหรับการเซิร์ฟกันมากเลยบ๊ายบายท่านผู้ชม